จับตามองและร่วมเฝ้าระวังป้องกันการทุจริตการสอบท้องถิ่น ร่วมสร้างอนาคตที่โปร่งใส อย่าปล่อยให้โอกาสของคนดีต้องถูกทำลาย ร่วมกันป้องกันการทุจริตในทุกกระบวนการหรือทุกรูปแบบ เพื่อเฝ้าระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีก การสอบบรรจุข้าราชการท้องถิ่นต้องเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม อย่าหลงเชื่อกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบอ้างว่าสามารถช่วยเหลือให้เข้ารับราชการได้ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการทุจริตที่ทำลายระบบ ร่วมป้องกันการสอบท้องถิ่นให้โปร่งใสกับปปท.หากท่านพบเห็นเบาะแสการทุจริต ซื้อขายตำแหน่ง หรือการเรียกรับผลประโยชน์ใดๆ ในกระบวนการสอบท้องถิ่น รีบแจ้งปปท.ทันที ไม่มีการเปิดเผยตัวตนทุกกรณี ท่านจะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมาย โทร สายด่วน 1206